เอา สวัสดี เอา พี่น้อง บาดนี้ข่อยก็มาเฮ็ดส้มแล้วเด้ ข่อยเตรียมอันอุปกรณ์ข่อยสิเฮ็ดส้ม ข่อยล้างหมูล้างกระดูกเรียบร้อยแล้วพุ้น ข่อยล้างใส่ตะแกรงอย่างดีพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ล้างแล้วข่อยก็เตรียมอุปกรณ์เด้ เตรียมตำเด้บัดนี้ เอาพริกไทยเม็ดเด้ ข่อยก็ตำบัดนี้ ตำมันลงไปพุ้น โอ้ย พี่น้อง เอา ขออภัยหลายๆ เด้อนี่ อันมันสั่นนั่น แบบข่อยว่าข่อยถ่ายเองน่ะแหม ข่อยบ่มีขาตั้งกล้องแหม พุ้นน่ะ ข่อยถ่ายเอง ทั้งถ่ายทั้งตำพี่น้อง มันก็เลยแบบสิลาย ตาลายจักหน่อยเด้อ ข่อยก็ขออภัยเด้อ บัดนี้เอาใส่กระเทียมลงไป เอาใส่กระเทียมลงไปเด้อ ใส่ลงไปแล้วก็ตำ บาดนี้ โอ้ย ตำ เอาตำมันไป ตำ เอ้า ฟงกระเด็น กระเด็น กระเด็น อ้าว โอ้ ตำ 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 ตำกระเทียมบาดนี้ ผสมกับพริกไทยเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ มันก็สิสั่นๆ ตาลายๆ จักหน่อย ข่อยก็ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งหั้นนะ อันข่อยก็มือใหม่หัดเฮ็ดเนาะ ข่อยขออภัยพี่น้องหลายๆ คันพี่น้องได้มาเบิ่งแล้วตาลายเนาะ พุ้นข่อยก็ตำๆ ไปแล้วบาดนี้พุ้น ตำ ตำแล้วบาดนี้พุ้นนะ หมู พริกไทย กระเทียม เอา ข้าว ชูรส เกลือ เห็นบ่ของข่อยบัดนี้ อ้าว บาดนี้ได้แล้ว เอา อันของที่ข่อยตำไว้ กระเทียมกับพริกไทยเนี่ย ข่อยก็เอามาโรยใส่หมู เห็นบ่ ข่อยก็โรย โรย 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 นี่ล่ะสูตรของข่อย สูตรของข่อยเด้อ สูตรของข่อยเด้อ คันผู้ใดมีสูตรดีๆ ก็บอกข่อยได้เด้อ คันอันมีสูตรแซ่บๆ กว่าข่อยนะ แต่ข่อยก็เฮ็ดของข่อย ข่อยก็ว่าข่อยกินได้นี่ล่ะ เอ้า ข่อยก็ว่าแซ่บ ผัวข่อยก็ว่าแซ่บ เอ้า ไป บาดนี้เอาใส่เกลือ เอาใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป เอา เกลือ เกลือนำมันลงไป เอาพี่น้อง นำมัน เอา ใส่เกลือแล้ว ใส่เกลือแล้ว เอา บาดนี้ ยำมันลงไปพี่น้อง เอา ยำเด้อ บาดนี้ คั้นเด้อ โอ้ย คั้น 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 คั้นมัน คั้นมัน คั้นมันพุ้น โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อันคันมันสิเค็มกะบ่แม่นอันขี้มือข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยใส่ถุงมืออยู่ คันมันสิเค็มกะญ้อนข่อยใส่เกลือหลาย อุ้ย คือสิบ่เค็มดอกเนาะ อุ้ย <laughs> ขำๆ ในยามเฮ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย อันข่อยก็อยากเฮ็ดนะ ข่อยเห็นเขาเฮ็ดข่อยก็อยากลองเฮ็ดเบิ่ง ข่อยเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวเนาะนะ ข่อยก็ยำ ยำ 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 ยำไป อุ้ย เฮ้ย แต่ข่อยยำอยู่นี่ข่อยก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอาข้าวเด้อบัดนี้ ข่อยใส่ข้าว ข้าวนี่ข่อยล้างก่อนเด้ เพราะว่าอันข่อยเอาข้าวออกมาจากหม้อ ข่อยก็เอาไปล้างก่อน ล้างใส่ตะแกรงตากไว้ให้มันสะเด็ด บ่ล้างบ่ได้เด้อจ้า บ่ล้างบ่ได้ เพราะข้าวมันเป็นเมียก คันเฮาสิมาเฮ็ดแบบ เฮาสิมาเฮ็ดส้มจั่งซี้ คือส้มหมูส้มหยังก็ซ่างเด้ บ่ว่าสิเฮ็ดส้มต่อนส้มหมูก็ซ่าง ต้องล้างข้าวก่อนเด้พี่น้อง บ่ซั้นมันสิเป็นเมียก เมียกของข้าวเฮาสิออก เฮาต้องล้างยางมันออกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอายำ ข่อยก็ยำต่อเด้อพี่น้อง เฮ้ย ข่อยก็ทั้งพากย์ทั้งอยาก โอ้ย พี่น้องเอ้ย บาดนี้ เฮ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอาใส่ชูรส ใส่ชูรส โอ้ย อูมามินี่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ใส่มันลงไป เอาใส่แล้วก็ยำอีก ใส่แล้วก็ยำอีก ยำให้มันทั่วกันเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ยำ ทั้งมีข้าวทั้งกลิ่นกระเทียม อุ้ย ยำไปกลิ่นพริกไทยก็ออก กลิ่นกระเทียมก็ออก พี่น้องเอ้ย คือเป็นตาอยากแท้ คือน้ำลายแตก เอาเสร็จสมบูรณ์แล้ว พู้นน่ะ เห็นบ่ เสร็จแล้วพุ้นน่ะ เจ้าเบิ่ง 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 เห็นบ่ อุ้ย สีสัน สีสัน สีสันแหม พุ้นบาดนี้ พุ้น สีสัน สีสัน เอา อ้าว บาดนี้ก็เอาใส่กล่องไว้เด้อพี่น้อง ใส่กล่องไว้ ใส่กล่องไว้ อย่าเอาเข้าตู้เย็นเด้อ ให้มันได้ 3 มื้อก่อนพี่น้อง จั่งเอามาทอด มาเปิดดมกลิ่นมันเบิ่งนำ ให้มันได้ 3 มื้อ 3 มื้อ แล้วจั่งเอาออกมาทอด นี่ ให้มันได้ 3 มื้อนี่ล่ะ กลิ่นมันสิออก ทั้งกลิ่นกระเทียม กลิ่นพริกไทย แล้วก็กลิ่นส้มมันออก ทั้งกลิ่นข้าวกลิ่นหยังนี่ล่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ อุ้ย พุ้นน่ะ เอา มึงว่าเอาปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้พี่น้อง ปิดฝาไว้ อย่าให้ลมมันเข้า เอาปิด ปิด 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 อีก 3 มื้อมาพ้อกันเด้อจ้า